ปัจจุบันมีผู้พิการที่ยากไร้และด้อยโอกาสอีกมากที่ต้องการอุปกรณ์และการรักษาที่ดี โดยเฉพาะนักกายอุปกรณ์ที่คอยช่วยเหลือผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี กลับมาดำเนินชีวิตใกล้เคียงกับคนปกติและมีความสุขได้ ซึ่งสถาบันผลิตนักกายอุปกรณ์แห่งเดียวในประเทศไทย คือโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แต่จำนวนนักกายอุปกรณ์ยังไม่เพียงพอรองรับผู้พิการทางการเคลื่อนไหว อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการผลิตนักศึกษากายอุปกรณ์ก็สูงกว่าค่าเทอมหลายเท่าตัว จึงเกิดมีความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลศิริราชกับภาครัฐและเอกชน ภายใต้โครงการศิริราชรวมพลังภาครัฐเอกชน เพื่อโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร โดยได้ร่วมเปิดตัวแคมเปญกายอุปกรณ์เชื่อมใจให้ไปต่อ เพื่อระดมทุนสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร ซึ่งนอกจากจะเป็นการสนับสนุนการผลิตบุคลากรด้านกายอุปกรณ์แล้ว ยังมีส่วนช่วยในการจัดหาเครื่องมือวิจัยที่มีเทคโนโลยีทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูง และเพิ่มคุณภาพทางการรักษา รวมถึงแก้ปัญหาคนพิการกว่า 40% ที่เข้าไม่ถึงบริการด้านกายอุปกรณ์ จากผู้มีความจำเป็นกว่า 500,000 คน โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ เนื่องจากมีพันธกิจอย่างหนึ่ง คือการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตของคนไทยให้เติบโตไปด้วยกัน ปตท.จึงได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อปรับปรุงพื้นที่อาคารโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรตามหลักการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วย พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการตามเจตนารมณ์ของโรงเรียน
อยากที่จะสร้างโอกาสนะคะก็ได้สนับสนุนงบประมาณ โดยที่ทางโรงเรียนก็เอาไปปรับปรุงในเรื่องของอาคารนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกว่ามันเป็นอาคารเก่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุงให้มีความเหมาะสมกับผู้พิการหรือการเรียนการสอน ก็มีการออกแบบในลักษณะอารยสถาปัตย์นะคะ Universal Design for All นะคะเราก็อยากที่จะช่วยมีส่วนร่วมนะคะให้การเรียนการสอนหรือว่าการเข้ามาใช้ประโยชน์ของผู้พิการเนี่ยได้มีความเรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงอะค่ะ
สำหรับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถเติมเต็มโอกาส และคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้ที่มีปัญหาทางการเคลื่อนไหว โดยร่วมเป็นผู้ให้เพื่อเติมเต็มชีวิตใหม่ให้คนอีกนับล้าน ได้ที่ศิริราชมูลนิธิ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ เลขที่บัญชี 901-7-07188-8 โดยระบุกองทุนกายอุปกรณ์เพื่อผู้พิการ หรือกองทุน D003366 หรือจะสแกนผ่าน QR Code ที่แสดงบนหน้าจอนี้ พร้อมกันนี้ยังเชิญชวนดูหนังสั้นสร้างแรงบันดาลใจจากชีวิตจริงของผู้พิการแขนขาทั้ง 3 คน ที่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ด้วยกายอุปกรณ์ เริ่มเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้